ได้เลย นี่คือสคริปต์เสียงบรรยายสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 4-5 นาทีเกี่ยวกับ Paramount MK2 Marauder ปี 2025 ในสไตล์ที่เป็นกันเองลื่นไหล และให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนสำหรับผู้ชมชาวไทย ถ้าพูดถึงรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี 2025 หนึ่งในชื่อที่ต้องพูดถึงก็คือ Paramount MK2 Marauder รุ่นนี้ คือการกลับมาอีกครั้งของแบรนด์ที่เน้นทั้งความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ MK2 Marauder มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยและเฉียบคมมากขึ้น เส้นสายรอบคันดูสปอร์ตแต่ก็ยังแฝงความหรูแบบเรียบง่าย กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมแบบใหม่ที่ดูดุดัน ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่สามารถปรับลำแสงอัตโนมัติเมื่อเจอรถสวน และเส้นไฟกลางวันที่ลากยาวเป็นเส้นเดียวกับไฟเลี้ยว เสริมลุคให้ดูพรีเมียมสุดๆล้อแม็กขนาด 20 นิ้วลายใหม่ที่ออกแบบให้ช่วยระบายอากาศขณะขับขี่ ส่วนท้ายรถนั้นดีไซน์ใหม่หมดใช้ไฟท้ายแบบเส้นยาวทั้งแนวพร้อมโลโก้ Paramount แบบเรืองแสงที่สะท้อนถึงความล้ำยุค ในด้านสมรรถนะ Paramount MK2 Marauder ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.5 ลิตรแบบไฮบริดบูสต์ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 325 แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ที่กระจายแรงบิดได้อย่างแม่นยำ อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 5.7 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วพอสมควรสำหรับรถในกลุ่มนี้ และยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง 18%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ บอกเลยว่าใครที่ชอบความพรีเมียมมาจัดต้องประทับใจแน่นอน ภายในใช้วัสดุแบบ soft touch ทั่วทั้งคอนโซลเบาะหนัง Nappa ปรับไฟฟ้าได้ 12 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและนวดหลังทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร หน้าจอแสดงผลคู่แบบโค้งขนาด 14 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบควบคุมด้วยเสียงภาษาไทยที่ตอบสนองได้ไวและแม่นยำยิ่งขึ้น ด้านเทคโนโลยีรุ่นนี้มากับระบบ AI Drive Assistant ใหม่ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้งานและปรับโหมดต่างๆ ให้อัตโนมัติรวมถึงฟีเจอร์ใหม่อย่าง Smart Surround View ที่ใช้กล้อง 360 องศาแบบ 3D พร้อมโหมด Bird's Eye View ที่แสดงภาพรอบคันเหมือนโดรนลอยอยู่ด้านบน เพิ่มความมั่นใจเวลาจอดในที่แคบ เรื่องความปลอดภัย Paramount ก็ไม่พลาดครับ MK2 Marauder ปี 2025 มาพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยอัตโนมัติเมื่อออกนอกเลน Blind Spot Monitor แบบ Active Assist และระบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถหยุดและออกตัวได้เองในสภาพการจราจรติดขัด เรียกได้ว่าเป็นรถที่ทั้งขับสนุกและปลอดภัยในเวลาเดียวกัน ในเรื่องของราคานั้น Paramount MK2 Marauder เปิดตัวในไทยที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 2.39 ล้านบาท ซึ่งหากเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง BMW X3 หรือ Audi Q5 ก็ถือว่าราคาคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเทคโนโลยีและความพรีเมียมของห้องโดยสาร เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้ว MK2 Marauder ให้ความรู้สึกเฉพาะตัวมากกว่าครับ มันมีความสปอร์ตที่ไม่หวือหวาเกินไป มีความเรียบหรูแบบมีระดับและยังใส่เทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน สำหรับใครที่อยากได้รถ SUV พรีเมียมที่แตกต่างจากแบรนด์เดิมๆ Paramount MK2 Marauder ปี 2025 น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ถ้าคุณต้องการให้ปรับโทนให้นุ่มขึ้นหรือเพิ่มลูกเล่นบางอย่างในสไตล์ยูทูบเบอร์ก็แจ้งได้นะครับ